สวัสดีค่ะ วันนี้ Viewsida นะคะ ออนพามาเที่ยวชมทุ่งนาค่ะ มาดูแปลงนากันนะคะ ข้าวเลี่ยขึ้นค่ะ เหมือนหว่านใหม่เลยนะคะ เหมือนหว่านข้าวเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนงานนี้นะคะ แปลงเนี้ยเป็นปอเทืองค่ะที่เราหว่านแล้วมันไม่ขึ้นค่ะ แล้ววันที่ไถกบเนี่ยค่ะ ขึ้นเรียบร้อยเลยค่ะ เขียวขจีเลยค่ะ ขึ้นหมดเกลี้ยงเลยค่ะค่ะ สองงานค่ะ ที่ปอเทืองขึ้น เพราะว่ารอบที่เขาขึ้นมันไม่ขึ้นค่ะ มันไม่มีความชื้นนะคะ พอฝนตกตกใส่นะคะ วันงวดนี้ก็ขึ้นค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Viewsida ด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ